สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปที่สองนะคะ วันนี้คลิปที่สองก็จะเป็นคลิปการทดลองเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องการระเหยแห้ง วันนี้จะเป็นการทดลองการระเหยแห้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะมีการสาธิตการทดลองการระเหยแห้งให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งสารผสมที่นำมาทดลองในวันนี้เป็นสารอะไร และวันนี้มีอุปกรณ์อะไรให้น่าตื่นเต้นบ้างนะคะ ไปติดตามคลิปการทดลองกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การทดลองสำหรับเรื่องการระเหยแห้งในวันนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะตามภาพที่ครูขึ้นให้ก่อนหน้านะคะ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ นี่คือตะเกียงแอลกอฮอล์ เวลาเรา จุดตะเกียงนี้ไฟแช็กนะคะ เวลาจุดตะเกียงเราใช้ไฟแช็กจุดนะคะ แล้วก็เวลาเราดับตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ เราไม่เป่านะคะ เราใช้ฝาครอบตะเกียงเนี่ยครอบนะคะ ไฟมันก็จะดับไปนะคะ ห้ามเป่านะคะสำหรับการใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าคือไฟแช็กนะคะ เอาไว้สำหรับจุดตะเกียงนะคะ สองนะคะ ก็จะเป็นตะตะแกรงนะคะ ที่กั้นลมนะคะ นี่ก็คือจะเป็นที่กั้นลมนะคะ ก็จะประกอบด้วยเหล็กนะคะ ที่เป็น เอ่อ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่วางนะคะ ที่เอ่อเหล็กสำหรับไว้วางลวดนะคะ เพื่อที่จะไว้วางวัตถุที่เราจะระเหยแห้ง ไว้วางสารที่เราจะระเหยแห้งนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เรา อันนี้เราเรียกว่าจานหลุมโลหะนะคะ จานหลุมโลหะก็จะเอาไว้ใส่สารละลายนะคะ เดี๋ยวสารละลายที่เราต้องการจะระเหยแห้งนะคะ ส่วนพระเอกนางเอกของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสารละลายที่เราจะนำมาระเหยแห้งก็จะประกอบด้วยน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็น้ำเกลือนะคะ ใส่บิ๊กเกอร์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อระเหยแห้งสารละลายทั้งสองอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คลิปก่อนนะคะ เรื่องการเอ่อกรองครูก็บอกไปแล้วว่าอุปกรณ์ชนิดนี้ชื่อว่าหลอดหยดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นที่คีบนะคะ ที่คีบหลอดทดลองแบบไม้นะคะ อันนี้เราก็จะ เวลาที่เราระเหยแห้งเสร็จแล้วฐานหลุมของเราก็จะร้อนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้
โอเค เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะครูได้วางจานหลุมโลหะไว้บนตะแกรงลวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยดสารละลายทั้งสองอย่างของเราลงไปในถาดจานหลุมโลหะของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยน้ำเชื่อมนะคะ วิธีการใช้หลอดหยดนะคะ คุณครูได้บอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนบีบนะคะ ลมออกนะคะ บีบแช่ไว้ แล้วก็จุ่มลงในสารละลาย จุ่มลงในสารละลายปุ๊บ ปล่อยมือออกนะคะ สารละลายของเราก็จะโดนดูดออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พาไปหยดลงในจานหลุมโลหะของเรานะคะ ครูหยดเอาไว้ในหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหยดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคนะคะ ต่อไปสารละลายนะคะ ชนิดที่สองนะคะ ก็คือน้ำเกลือนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วิธีการหยด บีบปล่อย แล้วก็บีบลงในหลุมของเราเลย อีกครั้งหนึ่ง บีบ จุ่ม ปล่อย แล้วก็บีบสารละลายลงในหลุมของเรานะคะ โอเค เมื่อสารละลายทั้งสองอย่างของเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะทำการระเหยแห้งโดยการใช้ความร้อนนะคะ จากเชื้อเพลิงนะคะ ก็คือตะเกียงแอลกอฮอล์ของเรา เดี๋ยวเราจะจุดตะเกียงนะคะ แล้วก็พาไปใส่ไว้ข้างใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอนะคะ ความร้อนนะคะ ให้น้ำเนี่ยระเหยออกไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่ฐานหลุมของเราเนี่ยจะมีอะไรติดอยู่นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ครูจะจุดไฟแล้วนะคะ โอเค การทดลองนี้นะคะ ถ้านักเรียนทดลองเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนตกใจขึ้นมามันจะเกิด เอ่อ อันตรายขึ้นมาทันที ถ้าตะเกียงแอลกอฮอล์คว่ำเนี่ยค่ะ เมื่อแอลกอฮอล์มันหกบนโต๊ะเนี่ย มันก็จะลามตามแอลกอฮอล์ที่น้ำของเหลวที่มันอยู่เลยนะคะ ไฟก็จะลุกโชนขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามารอนะคะ อ่า ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะ พอเดือดนะคะ การระเหยแห้งเนี่ย สารที่มีจุดเดือดต่ำเนี่ยจะระเหยไปก่อนนะคะ ส่วนสารที่มีจุดเดือดสูงนะคะ ก็จะระเหยทีหลัง ตอนนี้สารละลายพวกนี้นะคะ มันละลายรวมอยู่กับน้ำนะคะ น้ำเป็นตัวทำละลายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เดือดอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือน้ำนะคะ ตรงนี้เราต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอมันแห้งหมดเนี่ย เอ่อ สะเก็ดของตะกอนนะคะ มันก็จะกระเด็นนะคะ อันที่แห้งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือนะคะ หมายเลขสองจะเป็นน้ำเกลือ หมายเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราเห็นเป็นสะเก็ดขาวๆตอนนี้นะคะ ที่กระเด็นกระเด็นอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ ตะกอนของเกลือนะคะ สะเก็ดของเกลือที่ว่ามันแห้งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอน้ำแห้งไปหมด นะคะ ก็จะ ตกตะกอนนะคะ จะแห้ง ตอนนี้น้ำระเหยไปหมดแล้วนะคะ โดนความร้อนระเหยไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือตะกอนของเกลืออยู่นะคะ ส่วนทางฝั่งของน้ำเชื่อมนะคะ น้ำก็เริ่มแห้งไปหมด แต่น้ำเชื่อมเนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนความร้อน หมดเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไหม้นะคะ โดนความร้อนจนน้ำระเหยแห้งไปแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะไหม้เพราะน้ำตาลเนี่ย มันจะไหม้ได้ง่ายนะคะ โอเค อันนี้ก็นักเรียนได้เห็นแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดตะเกียงกันนะคะ เริ่มไหม้แล้วนะคะ วิธีการดับตะเกียงนะคะ บอกแล้วนะคะ เราก็เอา นะคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์ออกมานะคะ อย่าเห็นแบบนี้นะคะ อย่าตกใจนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ฝาครอบตะเกียงเนี่ยค่ะ ครอบนะคะ มันก็จะดับไปเอง นี่นะคะ ครอบง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าตกใจเด็ดขาด นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ สารที่ทำการระเหยแห้งเสร็จแล้วนะคะ น้ำตาลเนี่ยไหม้ไปเลยนะคะ ส่วนเกลือเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น ตะกอนของเกลืออยู่นะ สะเก็ดเกลือนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะว่าน้ำที่เราใส่ไปเนี่ยเป็นน้ำเกลือนะคะ เมื่อ เอ่อ น้ำเกลือโดนความร้อนนะคะ ตัวน้ำก็จะระเหยแห้งไปหมดนะคะ เหลือแต่เกลืออยู่นะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ ก็ไหม้ไปเลยนะคะ โอเค นะคะ ก็จบนะคะสำหรับการทดลองเรื่องการ ระเหยแห้งนะคะ นี่สารก่อน ที่จะทำการระเหยแห้งนะคะ อันนี้เมื่อทำการระเหยแห้งด้วยความร้อนจากตะเกียงแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย